และวันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่จะมาแนะนำนี่คือเครื่องเติมอากาศแนวดิ่งแบบกระทัดรัด ไร้เฟืองทดรอบ นี่คือ Happy Farm Super Sprint เป็นเครื่องเติมอากาศแนวดิ่ง แกนใบพัดของมันส่งตรงมาจากมอเตอร์ทำให้ใบพัดนั้นทรงพลังอย่างเต็มที่แบบปราศจากเกียร์ทดรอบทำให้ได้พลังใบอย่างเต็ม performance หมุนเติมอากาศแบบทรงพลังและเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนอากาศลงไปในน้ำได้อย่างเต็มที่เลย โอ้นี่มันเพิ่มออกซิเจนได้มากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหน นี่ น้ำหอม อร่อยด้วย ต้องชิมให้ดูเลย เทคโนโลยีในยุค smart farm นี่มันสุดยอดจริงๆเฮ้ย Happy Farm ซุปเปอร์สปรินต์เครื่องเติมอากาศแนวดิ่ง เหมาะสำหรับฟาร์มปลา ฟาร์มกุ้ง บ่อบำบัดน้ำเสีย หรือเติมอากาศบริเวณน้ำลึกทั่วไป